สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะมื้อนี้วาสนาอยู่ที่บ้านแม่เดือนสกาวเพิ่นจะพาไปตาม หวยน้องนัด แม่นาคีนพเก้า9เศียรเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มากกับเขาอยู่เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เดี๋ยวเฮาไปตาม กันรับชมรับฟังได้เลยเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ตอนนี้วาสนาก็นั่งอยู่ที่บ้าน เอ้า สวัสดีค่ะแม่แตนมาทำอะไรคะ
อันมาหาเดือนสกาวค่ะเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ค่ะ
ลอตเตอรี่มาทำอะไรคะ อ๋อเดือนสกาวสั่งลอตเตอรี่เนาะ
เพิ่นค่ะเพิ่นสั่งไว้แต่ต่องวดพุ่นล่ะ
ค่ะตัวใดคะ
ฮะ
ตัวใดเพิ่นสั่งตัวใดไว้
ก็มี91 90ค่ะและ42แล้วก็23
23เนาะเออ
นำ
ยังว่าเฮงจะประมาณแค่แขมาจากเศร้าคนนี้
อีหยังคะว่าบัดนี้อีหยังล่ะสายฟ้า
แค่
ปล่อยละบ่เลขเจ้าสายฟ้า
ภาษาก็ลือ
ฮะ
สายฟ้าปล่อยละบ่เลขเจ้า
ปล่อยละบ่
ห่วน
เบิ่งพี่น้อง
ฝันว่ารถคันนี้อย่างห่วนนี่ข้างมอไซค์
158ว่าซั่นเลขสายฟ้าพี่น้อง
เบิ่ง ทะเบียนได้ไหมยัง
36 37 3
นี่ไหมมอไซค์ไหม อย่างหัวอยู่วัดไหมข่อยฝันไหมไปตากเขาเอ้ย
ไปตากข้าว
นี่
ในฝันนั่นบ่
แม่น
สายฟ้า
แม่นได้ฝันล้อหลังอย่างหัว
ในฝัน
เลขรถมัน158
ค่ะ
แต่ว่าเห็นไปเลย
58กระดังค่ะ
58กระดังมีบ่ค่ะ 58
นี่เอาสามตัวรถว่าต้องมีดังมาได้ใส่ดอกแต่นี่ก็จมูกเราไปไงบวมเมื่อนี่เข่าปักคนบ่เคยเฮ็ด
เข้าปาก เคลื่อนบ่เคย
บ่เคยเฮ็ดไปปัก
พี่น้องเข้าก็บ่แล้วจักเทื่อฝนก็ตกห่ำ
เข่าปักหน้า
ฝนตกห้ามลอตเตอรี่ตูน
โอ้เป็นแต่สร้างก็ยังในมือแรก
เป็นแต่เหลือโตนอีหลีค่ะฝนก็เลย
ปีแรกเลย
ว่าของเจลอตเตอรี่แล้วแล้วแล้วตะโดน
แล้วเจลอตเตอรี่แล้ว
แล้วตะโดนแล้ว
มื้อวานจังไดก็ค่ะคือสิมาโพดมาโพแท้หนีแตะกอนหมู่พุ่นโอ้ยคักเนาะ
อัน ธรรมดาล่ะค่ะ ปกติของเจ
ปกติของเจเนาะเอ้าสายฟ้าเจ้าให้ซ้ำเน่นบ่เลข
คอยถ้ามีละเรียกว่าจับคู่ให้เด้
จับคู่ให้ซ้ำนี่
อันนี้เรียกฝัน
อันนี้เลขฝัน และเลขจับคู่มีอีกวะ
กับ สอง
เดี๋ยวเฮาค่อยไปตามในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาของเจ้าแม่นาคีไปก่อนพี่น้อง
2 4 7 9 ละ 2079
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเฮาไปตามของสายฟ้าเนาะ ได้แม่นบ่เฮ็ดแล้วแม่นบ่เจ้าแล้วแล้ว
เด้
แล้วเนาะเอา
เอาเรียกฝันนี่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาไปตามคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
แล้ว
มาหามันโยงบ่
เปิดไฟ ภาพเบิ่งตัวเลขเดือดสกาวซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับผู้ชม
บรรยากาศ เพิ่น
เลขที่ให้ไปเนี่ยมันมี95แล้วก็83แล้วก็9583แล้วก็85มื้อนี้
แม่เดือนเพิ่นกำลังอัดคลิปเนาะพี่น้อง
ในความฝัน
เดี๋ยวเฮาก็จะไปตามตัวเลข
มาเลขมันตกลงมาแล้วมันเป็น24 แต่ว่ามันตกลงเป็น 23 เลยแต่ว่าเพิ่นเขียน24ให้เดือดสกาวกันเลย
เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็จะ พาไปตามตัวเลขของเจ้าแม่นาคีนพเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
มาเหมาลอตเตอรี่ ไอ้เจแตนตัวไหนมาเบิ่งน้ำกันเพราะว่าเดือดสกาวก็มั่นใจค่อนข้างมั่นใจอยู่งวดนี้ แต่ว่า ก็แนวทางเนาะแต่ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปเดือดสกาวนี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีแห้งฝันว่าไปทายติดกางเกงเลข
เลขมันคือตรงกันหลายแต่บุนี่ ที่
ค่ะ
ค่ะ ไอ หนูบ่เว้าหลายเด้อค่ะพี่
ค่ะ
มีปากกามาตัวไปค่ะ
ค่ะ
อ่า พี่จดเอาเลย5995ค่ะ
ค่ะ
7667ค่ะ
ค่ะ
9119ค่ะ
ค่ะ
4004ค่ะ
ค่ะ
มีแค่นี้นะคะพี่ แล้วก็เลขสามตัวนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
เป็น591นะ
ค่ะ
ค่ะ และทีเนี้ย เลขตัวเนี้ย หนู ได้มาจากวังนาคิน
ค่ะ
ค่ะ ไอ้งวดที่แล้วหนูให้พี่ไปไหมเลขหกตัว
ไม่ได้ให้ค่ะ
ไม่ได้ให้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ไอเพราะว่ามันเข้าอยู่ไง
ค่ะ
งวดที่แล้ว หนูให้ไปหกตัวเลยนะเต็มเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เลขมาจากวังนาคินเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ และทีเนี้ย เลขตัวเนี้ยหนูได้มาจากวังนาคิน แล้วก็มีเลขหนูด้วย
อ๋อเลขชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลขวังนาคินมีตัวเดียว คือ6776
ค่ะ
ค่ะ และที่เหลือก็เป็นเลขหนู
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
7667เนาะเลขมาจากวังนาคิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลขชอบส่วนตัวก็มี59 91 04แล้วก็เลขสามตัว591เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ
หนูจะถวายปู่ตลอดไง หนูก็นอนฝันเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูจะถวายคือถวายปู่ ถวายย่า แล้วก็ ถวายหมากไม้ท่านน่ะ แล้วก็ท่านจะมาให้หวยทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันเลย แล้วก็ตลอดเลยอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เยอะตัวงวดนี้ไม่หลายตัว
แต่ อะไรนะคะ
งวดนี้ไม่หลายตัวนะ
ก็ไม่หลายตัวค่ะพี่ บางครั้งท่านก็มาให้สามตัวมั่ง
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งท่านก็มาให้สี่ตัวมั่ง แล้วแต่บางครั้งท่านก็มาให้ตัวเดียว
ค่ะ
แล้วแต่ท่านจะมาให้เราอย่างเงี้ย
ค่ะ
และทีเนี้ยหนูอยากจะไป ทำห้องน้ำที่วัดวังนากินนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วัดนะ เป็นวัง
ค่ะ
หนูอยากจะไปทำตรงนั้นให้เสร็จไง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ 5995 7667 9119 0440แล้วก็591เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวเนี้ยนะคะ หนูว่ายังไงมันก็ออก เพราะว่างวดเมื่อกี้หนูก็ให้คน
ค่ะ ค่ะ
หนูให้คนถูกไปเยอะมากเลย
ค่ะ
ไอ้คนก็โทรมา คนก็โทรมาโดยตรงอย่างเงี้ยหนูก็ให้ไป
อ๋อค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าคนไม่โทรมาอะไรไม่โทรมาหนูก็ไม่ปล่อยหนูก็ไม่ให้
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
อืมค่ะ เลขสวยอยู่เลขสวยอยู่
ค่ะพี่
ค่ะ เอาโอเคเนาะค่ะเนาะ
โอเคค่ะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะของแม่นาคีนพเก้าเก้าเศียรเนาะน้องนัดเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้โทรมาให้แนวทางกับแม่เดือนสกาวเนาะเพิ่นก็ให้เป็น5995เนาะ7667ค่ะ9119แล้วก็4004เนาะ เลขสามตัวเพิ่นก็ว่าให้เป็น591เนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า อัน เจ้าแม่นาคีนี่แบบพญา เนาะค่ะเพิ่นก็ฝันว่า พญานาคมาบอกเพิ่นเนาะค่ะในความฝันเนาะพี่น้องเนาะคือว่าจะมาบอกเกือบซุมื้อเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจะไปสร้างห้องน้ำเนาะพี่น้องสร้างห้องน้ำอยู่วังนาคีเนาะค่ะ สร้างห้องน้ำอยู่วังนาคีผู้ใดถูกเลขกับน้องนัดก็ร่วมทำบุญได้เนาะค่ะ หรือจะโทรติดต่อน้องนัดได้เลยหรือจะโทรมาถามในเดือนสกาวก็ได้เนาะค่ะ
ว่ามันขายลูกกัน ไปเลี้ยงควาย
เอาค่ะ
เนาะ
เอาคลิปนี้วาสนากะขอโตลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำแน่เนาะค่ะพี่น้อง